ให้ความสนใจในการแถลงข่าว เรื่อง FT ก็ต้องเรียนว่าก็เป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามีการ ปรับค่า FT ซึ่งอาจจะกระทบต่อที่มีปัจจัยที่อาจจะแตกต่างไปกว่างวดก่อนๆนะครับก็เลยจะขออธิบายเพิ่มเติมครับอันแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า FT งวดนี้อาจจะลบ มากกว่างวดที่แล้วนะฮะที่ประกาศกกพ.มีมติไปเนี่ยก็คือ ลบ 12.43 นะฮะลบ 12.43 อันเนี้ยก็เรื่องของ FT เนี่ยแบบที่ท่านก็ได้พอทราบข้อมูลอยู่นะฮะมันก็มาจาก2ส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกเลยเนี่ยก็มาจาก เรื่อง ค่าเชื้อเพลิงค่าอะไรต่างๆที่ต่างจาก ปีฐาน นะฮะจากตัวเลขตัวนี้นะฮะก็คือว่าจะเห็นว่า ต่างจากปีฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ 9,655 นะฮะอันนี้ก็เนื่องมาจากปัจจัยหลักๆเลยก็คือว่า ค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันลดลง ถ้าเทียบเป็นหน่วย FT ประจำเดือนกันยาถึงธันวาเนี่ยมันก็จะลบถึง 18 สตางค์นะฮะแต่ขณะเดียวกันเนื่องจากว่างวดก่อนๆเนี่ยมันเป็นการประมาณการที่ อะไร มีเงินที่ต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมนะก็เลยทำให้ค้างไว้เนี่ยประมาณ 5.6 ก็คือ 3,000 กว่าล้าน คิดเป็น FT ก็ 5.6 เน็ตมาแล้วเนี่ยก็คือลบ 12.43 อันนี้ก็คือ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ FT งวดนี้เป็นลบ 12.43 ครับถัดมาครับคราวนี้ข้ามาลงดูรายละเอียดกันครับ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย งวดมกราถึงเมษาเนี่ยนะมกราถึงเมษาเป็นยังไง จากรูปอันนี้นะจะเห็นว่า เส้นทึบเอาเส้นสีแดงก่อน เส้นสีแดงนี่คือข้อมูลจริงของปีที่แล้ว เป็นการใช้ไฟจริงๆของปีที่แล้วนะครับ เส้นปะๆเนี่ย สีน้ำเงิน ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เราประมาณการไว้ในงวดที่แล้ว ว่าการใช้ไฟจะเป็นอย่างไร เส้นสีชมพูสีแดงนี่ก็คือ ข้อมูลประมาณการและข้อมูลจริงในปัจจุบันนะครับส่วนที่เป็นอันทึบเนี่ย ก็คือเป็นข้อมูลจริงแล้ว เป็นข้อมูลจริงแล้วอันนี้นะฮะว่าอันนี้จะเห็นได้ว่าการใช้ไฟเนี่ยมันลดลง จากที่ประมาณการ การใช้ไฟมันลดลงจากที่ประมาณการนะครับอันหนึ่งก็คือมันก็เลยจะทำให้งวดมกราถึงเมษาเนี่ย อาจจะต้องมีการใช้เงินเพิ่มเติม นะอันนี้มาคราวนี้ลองเข้าไปคลิกดูว่าอันนี้ว่าการใช้ไฟเนี่ยมันลดลงอย่างไรนะครับ มกราเนี่ยก่อนโควิดเนี่ย มันก็ยังเพิ่มขึ้นนะฮะ327 ล้านหน่วยใช่ไหมหน่วย อันนี้327ล้านหน่วยก็คือ 2.34% เดือนกุมภาเนี่ยพอเริ่มจะมีแล้วมันก็จะลงมาหน่อยละก็ ไฟเนี่ยผลต่างก็26ล้านหน่วย พอเดือนมีนาเนี่ยจะลดมาค่อนข้างเยอะเนี่ย ถึง พันกว่าล้านหน่วยนะหรือประมาณลบ 6.5 นะครับแล้วก็เดือนเมษา ก็มาลบ 9.424% จะเห็นว่าการใช้ไฟเนี่ยมันลดลง ซึ่งการใช้ไฟที่ลดลงเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการประมาณการค่าใช้จ่ายในงวดที่แล้วที่ต้อง มาเพิ่มนะครับก็คือว่า ถ้าโดยหลักๆเนี่ย เดือนมีนาเมษาเนี่ยลดลง นะครับอันนี้คือเป็นหน่วยจริงๆเลยก็คือหน่วยที่ การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเรียกเก็บเลย นะครับซึ่งต้องชี้แจงให้เข้าใจนิดนึงว่าหน่วยตรงนี้มันเป็นหน่วยที่วัดจากมิเตอร์ตามบ้าน นะเข้ามาเลยนะมันจะ timing มันอาจจะ ช้านิดหนึ่งนะแบบที่เรียนว่า วัดวันนี้ กว่าจะแจ้งเข้าไปส่วนกลางกว่าจะรวบรวมก็ประมาณเดือนถึง2เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เรามีเนี่ย ก็ถึงแค่ประมาณเมษา ปัจจุบันพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วมันก็จะขาดไปอีกประมาณ2เดือนนะฮะแต่ว่าเท่าที่เราสอบเช็คกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งมันจะสอดคล้องกันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาจะมีข้อมูล real time นี่หมายความว่าพอเขาผลิตอันนี้มันจำหน่ายเก็บหน่วย เขามีข้อมูล real time เนี่ยเขาก็แจ้งว่า พฤษภามิถุนาก็ลดเหมือนกัน ก็ลดเหมือนกันนะฮะ ลดอยู่น่าจะเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับเดือนก่อนหน้าซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง ลดเหมือนกันลักษณะอันนี้ประมาณการข้อมูลจริงมันอยู่ประมาณนี้เขาก็บอกลดเหมือนกันแต่ว่าเดือนกรกฎาเนี่ยดีขึ้น เกือบจะใกล้เคียงประมาณการไว้แล้ว เดือนกรกฎาดีขึ้นแต่ประเด็นปัญหาของเราก็คือว่า เรา ทำ forecast FT เนี่ยงวดเดือนกันยาถึงธันวา เราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย มันจะเป็นยังไง เพราะว่าข้อมูลที่เรามีประมาณการอยู่มันถึงแค่ประมาณกรกฎา นะอันนี้ก็คือปัจจัยที่เราเป็นห่วงว่าอนาคตมันจะลบเยอะหรือไม่เยอะซึ่งมันมีผลนะเดิมทีเนี่ย ทางเขาเรียกว่าอะไรคณะ PDP เขาก็ forecast เอาไว้ว่าจะเป็นลบ 5.5% นะแต่ว่าปัจจุบันนี้มี แบงก์ชาตินะเขา forecast ใหม่เป็นลบ8เราก็เลยขอใช้สมมติฐานลบ8เนี่ย มาเป็นสมมติฐานในการพยากรณ์ ของงวดเดือนกันยาถึงธันวา นะครับก็ให้ความสังเกตนิดนึงคือครั้งที่แล้วเนี่ยเรา forecast หน่วยไปอยู่เส้นสีปะสีน้ำเงิน อันนี้มันก็ถ้าเราการใช้จริงมันพลาดไปเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นภาระไปถึงงวดถัดไป อันนี้ก็คือปัจจัยหลักๆนะครับอันหนึ่งก็คือในครั้งนี้ก็คือประเด็นของเรื่องการพยากรณ์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ว่าเรามองว่าอนาคตการใช้ไฟจะเป็นยังไง นะครับ การผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้า นะครับก็ในช่วงของมกราถึงเมษาอันนี้คือเขาซัมรวมกันมีทั้งมากทั้งน้อย ทั้งต้นปีนี่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นปีมันก็ผลิตเยอะใช่ไหมแต่ช่วงพอ ต้นเดือนมกรากุมภามันก็ยังเยอะยังไม่เกิดโควิดนะพอเดือนมีนาเมษามันลดลง เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันลดลงประมาณ800กว่าล้านหน่วยนะครับจากรอบที่ผ่านมาคือรอบหนึ่งรอบ FT อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่นำมาคำนวณ FT นะครับ ถัดมามาดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ใช่ครับ รอบ FT ใช่ครับ ครับครับอันนี้คือแบบที่ผมเรียนกลับไปที่รูปนี้ใหม่ อันนั้นมันคือรวมมาเลยแต่อันนี้มันคือนับเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนอันนั้นคือขาดการกลับไปแล้ว อันนี้ไม่ต้องบอกอันนี้คือหน่วยสุดท้ายที่นับจากมิเตอร์บ้าน แต่ไอ้เมื่อกี้คือหน่วยที่การไฟฟ้าเขาผลิต เพราะว่าไอ้หน่วยที่มิเตอร์บ้านน่ะเราต้องใช้เวลาในการเอาข้อมูลน่ะมันต้องใช้เวลาเดือน2เดือนแต่หน่วยผลิตเนี่ย มันวัดได้เลยณวันนั้นเลยนะอันนี้ก็เห็นว่าหน่วยเนี่ยมันหายไปตั้ง800กว่าหน่วยเฉลี่ยนะซึ่งช่วงต้นปีเนี่ยมันบวกนะต้นมกราคมกุมภาพันธ์มันบวกมีนาเมษามันลบนะถัดมาอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะอัตราแลกเปลี่ยนของเดิมเนี่ยมันที่30เท่าไหร่นะ30.6ใช่ไหม แล้วก็ช่วงที่เราประเมินครั้งนี้ก็เป็น 31.7 นะก็อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ เรียกอะไร อ่อนค่าลงอ่อนค่าลงก็มีส่งผลกระทบต่อ FT เช่นกัน ถัดมาก็เป็นเรื่องของ ราคาเชื้อเพลิงนะครับตอนที่ประมาณการต้องเรียนว่าอันนี้ตอนที่ประมาณการเดือน มกราถึงเมษา เชื้อเพลิงมันก็ยังคงอยู่ นะใกล้เคียงกันเดิมนะครับ กลับมาจากปัจจัยทั้งหมดถัดไปอีกหน้านะครับ ปัจจัยทั้งหมดนะก็คือ มกราถึงเมษาเนี่ย จากยอดที่ยกมานะของเดือนกันยาปกติเราทำ FT เนี่ยเราต้องเอางวดจริงก่อนหน้านั้นมาใส่ นะครับเดิมทีเนี่ยเรากะว่าจะใช้เงิน 1,241 ล้านในส่วนของเดือน อะไรธันวา ครับพอมาใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันใช้มากกว่าที่ควรจะเป็นคือการประมาณการครั้งที่แล้วเนี่ยมันผิดพลาดนะก็เลยต้องมาบวกนะครับสรุปว่ายอดมกราถึงเมษาเนี่ยหลังจากทำแล้วเนี่ยมันต้องใช้เงิน เข้าไปสนับสนุนเนี่ย ถึง 3,642 ล้านบาท นะครับอันนี้คือ ยอดมกราถึงเมษา ที่เราเก็บไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราตึงค่า FT ที่ลบ 11.6 นะแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องใช้เงินเพิ่มเข้าไป ถึง 3,000 กว่าล้านบาท 3,600 ล้านบาท หน้าถัดไปครับ อันนี้คือ กลับไปนี่ครับ ใช่ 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 เดือนไหน มกราถึงเมษา นี่ ใช่ต้องใช้เงินเพิ่มอีก 3,600 จากปัจจัยที่ว่านี้นะครับอันนี้ก็คือที่เรียนอันนี้คือของจริงละ เพราะว่ามกราถึงเมษาเราได้ค่าจริงแล้ว แต่ว่ามันจะกระทบกับรอบ พฤษภาใช่ไหมพฤษภาถึงสิงหากระทบเท่าไหร่คือกระทบ 3,600 คราวนี้กลับมา ของพฤษภาถึงสิงหาเนี่ยที่เรียนว่าที่มันกระทบนะเข้ามาคิดด้วย นะ ก็เดี๋ยวกลับไปนิดนึงปัจจัยหลักๆก็เช่นเดิมนะมี4อันหลักๆเหมือนเมื่อกี้นะ ครับถัดมาเลยครับ อันนี้ก็คือรูปเดิมนะฮะก็คือ พฤษภาถึงสิงหาจะเห็นว่าเราประมาณการไว้เนี่ยหน่วยใช้ไฟเนี่ย สูงหน่อยหนึ่งแต่ว่าโดยจากสถานการณ์เนี่ย มันน่าจะลดลงแต่ต้องเรียนว่าเส้นปะเนี่ย ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับเป็นตัวเลขประมาณการ แต่ว่าช่วงนี้เราอันนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ reconcile เรายังไม่รู้ค่าแต่ว่าเราจะคิด FT งวดเดือนกันยาถึงธันวา นะครับก็มีอันนี้ว่า เราควรจะใช้ประมาณการเท่าไหร่ ว่ากันยาถึงธันวาเนี่ย หน่วยไฟมันควรจะลดหรือควรจะเพิ่มเท่าไหร่เราก็เลือกใช้ ลบ 8.1 ซึ่งเป็น ค่า GDP ล่าสุด ก็คือทาง PDP เนี่ยเขาไว้ 5.5 แต่ว่า GDP ล่าสุดเนี่ยเขาลบ 8.1 ก็เป็นตัวเลขที่เรามาประเมินนะว่าถ้าลบ 8.1 เนี่ย จะเป็นอย่างไรก็ทำให้หน่วยการใช้ไฟเนี่ยมันลดลง อีกนะฮะเป็น6ลบ 6.58% จากเดิมทีมันลบ 3.49 นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้หน่วยเดือน กันยาถึงธันวาเนี่ยลดลงครับถัดมาครับ ก็ทำให้จากรูปเมื่อกี้นะกันยา พฤษภาถึงสิงหากันยาถึงธันวาทำให้หน่วยมันหายไป ถึง 11,000 ล้านหน่วย จากการประมาณการที่เรามาดำเนินการปุ๊บครับก็ปัจจัยต่างๆก็ทำให้เราต้องปรับกระบวนการในการผลิตไฟฟ้าใหม่นะครับในรูปทั้งหมดจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่เราลดเนี่ยก็จะเป็นการลดของโรงไฟฟ้าแก๊ส ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็อาจจะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวสวิงโรงไฟฟ้าแก๊สนะครับเพราะว่าโรงไฟฟ้าหลักๆเนี่ยราคามันก็จะตาม merit order ของมันอยู่นะครับ ถัดมาครับ ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย ปัจจุบันคือ 31.7 ใช่ไหม แต่ช่วงเรา ปัจจุบันมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ที่ 32เนี่ยเราก็ใช้ตัวเลข 32 เนี่ย forecast ไปเลยว่าในรอบ กันยาถึงธันวาก็ใช้ 32 เหมือนกัน แต่ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงจากงวดที่แล้วเนี่ยที่ผมวงเอาไว้เนี่ย งวดที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่า อัตราแลกเปลี่ยนถ้าดูเผินๆเนี่ย มันขึ้นไปนิดเดียวใช่ไหมจาก 31.7 ขึ้นไปถึง 32 เนี่ยมันนิดเดียว แต่ว่าจริงๆเนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันลงมา ส่วนที่มันขึ้น สูงๆเนี่ย เราต้องจ่ายแพงไปแล้ว <laughs> นึกออกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะว่าทำให้ครั้งที่แล้วเนี่ยเงินเนี่ยมันใช้เยอะ อันนี้ก็เช่นกันถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันคงที่ไปตลอดเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีผล แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปเนี่ยแล้วมันลงมาเนี่ย มันก็คือ เหมือนกับเราต้องจ่ายเงินจริงไงเวลาเราจ่ายเงินค่าไฟค่าอะไรเราจ่ายทุกเดือนเราไม่ได้จ่ายต้นกับปลายจ่ายทุกเดือนเพราะนั้นมันจะทำให้เราจ่ายเยอะแต่ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันลงไปแล้วมันกลับขึ้นมาใหม่อันนั้นเรากำไร อันนี้ก็อธิบายให้นิดหนึ่งว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การประมาณ FT รอบที่แล้วเนี่ย มันต้องใช้เงินเพิ่มคือถ้าดูอัตราแลกเปลี่ยนเราอาจจะเห็นว่ามันขึ้นไปนิดเดียว แต่ความที่มันขึ้นไปแล้วมันลงมาเนี่ยทำให้เราจ่ายเงินจริงเนี่ย เยอะกว่าไอ้ตัวเลขที่มันต่างกันนิดเดียวครับ นะครับแบบที่เรียนว่าเป็นที่ทราบดีว่าราคาแก๊สเนี่ยมันจะย้อนหลัง ราคาน้ำมัน เมื่อประมาณ 6-8 เดือนที่แล้วนะครับจะเห็นว่าราคาแก๊สที่เราพยากรณ์สำหรับใช้เดือนกันยาถึงธันวาเนี่ย ก็จะมีราคาต่ำแล้วก็เดือนถัดไปเนี่ยอีกรอบหนึ่ง ก็คิดว่าจะต่ำเช่นกันนะก็จากไอ้รูปภาพเนี่ยครับมันก็คือจะแหลกตามกันมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็คิดว่า ค่าตัวนี้ก็คือเป็นปัจจัยบวกนะสำหรับ FT งวดเดือน กันยาถึงธันวาแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติมในปีหน้าเช่นกันเพราะราคามันจะตามกันมาอันนี้เราค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าตัวเลขแบบที่เรียนนะฮะว่าตัวเลขมันตามหลังในเมื่อตัวเลขปัจจุบันมันเป็นอย่างเงี้ยอนาคตมันก็ต้องลดแน่ๆ ครับนะครับ จากปัจจัยทั้งหมดนะครับก็คือ เรื่องไอ้การพยากรณ์ต่างๆพยากรณ์เนี่ยไอ้การใช้ไฟเนี่ยเราประเมินไม่ได้ เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่สภาวะเศรษฐกิจนะแต่เรื่องของราคาแก๊สเนี่ยค่อนข้างแน่นอนนะจากปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่า ครับ FT เดือนพฤษภาถึงสิงหาที่เราประเมินไปเนี่ย นะฮะ ที่เราเก็บไปงวดที่แล้วเนี่ยต้องใช้เงินเพิ่มทั้งสิ้นเนี่ย 3,000 กับอีก 2 ล้านบาท อันนี้คือเอาปัจจัยที่เดือนมกราถึงเมษาเข้ามารวมแล้วเนี่ย ทำให้เกิดการผิดพลาดในเดือน ของเดือนพฤษภาถึงสิงหาประมาณ 3,200 ล้านบาท ซึ่ง 3,200 ล้านบาทเนี่ยก็จะไปกระทบ งวดเดือนกันยาถึงธันวา ถัดมาแล้วครับ อันนี้ก็คือจากตัวเลขที่ผมหน้าแรกเมื่อกี้ที่เห็นนะก็คือว่าถ้าจากปัจจัยเรื่องเชื้อเพลิงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกว่าค่าฐานเนี่ยลบ18แต่ภาระที่ต่อมาจากงวดเดือนมกรา งวดเนี้ยก็เลยอีก 5.6 ทำให้สามารถ ลด FT ได้ แค่ 12.43 เนี่ยตัวเลขตัวนี้คือเป็นตัวเลขที่ สะท้อน ทั้งหมดแท้จริงเลย ไม่มีการใช้เงินสนับสนุนใดๆเลยนะครับ ก็คือออกมาตรงไปตรงมานะครับก็คือลบ 12.4 อะไรลบ 12.43 นะเป็นตัวเลขที่ทางกกพ.มีมติ มาในวันพุธที่แล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยจะ ถูกไม่ถูกจะ reconcile เหมือนกับครั้งที่แล้วมากน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่สมมติฐาน ในการประเมินซึ่งแบบที่ผมเรียนนะว่า เราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของเชื้อเพลิงเพราะมันตามหลังแต่ว่าเรื่องของ การใช้ไฟเนี่ยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ก็เลย ถึงไว้ที่ลบ 12.43 บนพื้นฐานที่ว่า เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะลบ 8.1% ครับ ครับอันนี้ก็มาดู FT ในงวดต่างๆเนี่ยแบบที่เรียนว่าถ้าดูตัวเลขเนี่ย ค่า FT เนี่ยมันจะ สูงกว่าที่เราตรึงไว้ตลอด นะครับมีงวดเนี้ย มันลงมาละลงมาถึง -18 แต่เนื่องจากภาระในงวดที่แล้วเนี่ยภาระงวดที่แล้วเนี่ยเอามาทำให้มันลดได้แค่12เงินช่วยเหลือไม่ใช้เลย หมดเรามีศูนย์ <laughs> ไม่มี ก็ คือหมดเลยอยู่ที่ ความผิดพลาดหรือความประมาณการในรอบถัดไปแค่นั้นเองว่าจะ reconcile แล้วจะเงินเหลือเงินขาดเท่าไหร่ ครับ ครับก็ สำหรับเรื่อง FT ก็จะมีประมาณนี้แหละครับก็คือ -12.43 ครับถัดมาก็ เชิญ ท่าน พี่ๆนักข่าว ไปนะ ครับต้องเรียนนะอันนี้คือข้อมูลใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม จากตัวเลขเนี่ยที่เราเคยเอาเข้าครม.เคยอะไรต่างๆออก ตัวเลขเน็ตๆตั้งแต่มาตรการลดอะไรต่างๆของทางรัฐบาลเนี่ย มันอยู่ที่ 20,000 อันนี้คือตัวเลขประมาณการนะครับ 29,000 ล้านบาท นะครับอันนี้คือประมาณการ3 เดือนบวกมาตรการอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ ที่เรียนว่าเงินชดเชยไอ้คืน เสถียรภาพค่าไฟเนี่ย57ถึง662เนี่ยเรามีอยู่ 25,000 ตามตัวเลขทางบัญชี ที่เราจะเรียกจากการไฟฟ้าอะไรต่างๆในส่วนที่เกินเนี่ยเห็นว่าเราขาดไปประมาณ 3,900 ล้านก็คือ ประเมินกับข้อเท็จจริงนะแต่จากการที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้ตัวเลขเนี้ยคือตัวเลขเดิมยังไง <laughs> เราก็มีเท่าเดิมไม่ได้มีขึ้นเนี่ยแต่ไอ้ 29,000 เนี่ย ประเมินมาแล้วเนี่ย2 เดือนเป็นตัวเลขจริงยังขาดอีกเดือนหนึ่งเราก็ใช้ประมาณการเก่าเข้ามาบวกเนี่ย มันก็ทำให้ยอดเงินเนี่ยอาจจะขาดไม่ถึง 3,900 อาจจะขาดแค่ประมาณ 1,400 ล้าน นะครับ ตัวเลขเนี่ย update คือต้องเรียนว่า2 เดือนจริง <laughs> เนี่ยอีก1 เดือน 2 เดือนก็คือเดือนอะไรนะมีนากับเมษาจริงเดือนพฤษภาเราใช้ตัวเลขประมาณการอยู่ ก็จะขาดอยู่นิดหน่อย ก็คือตัวเลขใช้น้อยกว่า ที่ประมาณการครับ นะครับค่าจากตัวเลขเนี่ย เราใช้57ถึง62ถ้ามันขาดเนี่ยก็จะมี63หรือ64 63เรายังไม่ได้ ปรับฐานะการเงิน เพราะฉะนั้นเราพยายามจะแยกเราจะไม่ยุ่งเพราะว่าถ้า เราก็จะใช้ตัวนี้มา support ส่วนเรื่อง FT เราไม่แตะ FT ตอนนี้เราคือปกติเนี่ยปกติเราจะเอาเงินพวกนี้มาช่วย FT ใช่ไหม แต่ตอนนี้พอไปใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามจะไม่ยุ่งละไอ้อันนี้ก็ไปแต่ FT อาจจะต้องลอยตัวหน่อยเท่านั้นเอง ใช่ครับครับครับ ไม่ฮะก็คือว่าถ้าเงินมันยังไม่พอเนี่ย ไอ้รอบตัวนี้มันเป็นรอบที่เราทำตั้งแต่57ถึง62มันจะมีปี63 64ซึ่งมันก็อาจจะได้เงินเข้ามา balance ในส่วนที่เหลือ เรายังไม่ได้ reconcile ฮะแต่ว่ามันก็จะได้อยู่เนี่ยตัวเลขก็ประมาณ อย่างประมาณ1,000 ล้านนั่นแหละ
ยังมี
ก็คือมันอยู่ที่แบบที่เรียนนะฮะมันอยู่ที่การลงทุนการใช้ไฟอะไรต่างๆด้วย แต่คิด
ยังมีแต่น้อยลง
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะขอชัดๆอย่างนี้นะ FT งวดหน้าต้องดูปัจจัยอะไรบ้างนะคะ
กลับไป มันก็มีแค่นี้แหละครับ เนี่ยมีแค่นี้แหละครับ ก็คือ เรื่องของ กลับไปหน้านู้นดีกว่าหน้าแรก สี่อันแค่นี้คือปัจจัยหลักๆของ FT เลยนะก็คือว่าที่เรามีประเด็นปัญหาตอนนี้ก็คือว่าเราไม่แน่ใจว่าหน่วยในอนาคตเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ มันจะมีผลค่อนข้างเยอะเพราะปกติต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ยหน่วยมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้มีสภาวะอะไรที่มัน ผิดแปลกแหวกแนวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยไป worry เท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้ หน่วยประมาณการกับหน่วยจริงเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะ
หมายถึงว่าข้อหนึ่งคือปริมาณการใช้ไฟฟ้าถูกไหมปัจจัยข้อหนึ่งซึ่งเรามีความเป็นห่วงว่า
ใช่ ใช่ ใช่
มัน
ถูก
ยังผันผวนไม่รู้ขึ้นลง
ครับ ถูก ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีผลต่อการผลิตไฟฟ้า ถ้าปริมาณการใช้น้อยเนี่ย หน่วยผลิตก็น้อยต้นทุนที่ค้างว่ามันก็เยอะ อัตราแลกเปลี่ยนถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันอ่อนไปเยอะเนี่ยก็จะมีผลทำให้เงินที่เราต้องใช้ในการจ่าย ต่างๆเนี่ยเยอะขึ้น ราคาแก๊ส นะครับแต่แบบที่บอกว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเราไม่ไปยุ่งกับมัน เก็บไว้เลย เราก็มี2อันก็คือราคาแก๊ส ที่เป็นเชื้อเพลิงหลักราคาเชื้อเพลิงกับหน่วยที่เรามองเป็นหลักๆไอ้ตัวนี้เราก็ไม่ไปยุ่งกับมัน ยุ่งแค่2อันนะเราบอกว่าราคาเชื้อเพลิงเนี่ย ชัดเจนนะว่าราคาเชื้อเพลิงวันนี้ถูก อีก6เดือน8เดือนราคาแก๊สจะได้ผลพวงจากมันมา ใช่ไหมเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่างวดเดือนกันยาถึงธันวาเนี่ย ราคามันถูกแน่นอน งวดมกราก็ราคาก็น่าจะถูกแน่นอนนะเพราะมันจะสะท้อนไล่กันมา แต่ว่าไอ้ตัวหน่วยการใช้ไฟเนี่ยตัวนี้เราประเมินไม่ได้นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยแต่แบบที่บอกว่าจากกลับมาแล้วเนี่ย ขึ้นไปหน้านั้นหน้าสุดท้าย แต่ที่บอกอะว่าถ้าดูจากราคาเชื้อเพลิงอย่างเดียวเนี่ยมันได้ลบ18นะแต่ว่าเรื่องหน่วยเรื่องอะไรต่างๆจาก ไอ้บวก5เนี่ยมันมาจาก การประมาณการที่เกิดการผิดพลาดในงวดหน้านะถ้าตอนนี้เราให้เต็มสมมุตินะตอนนี้เราให้เต็มลบ18งวดหน้า ก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเราก็ลบ 12.43
คือเรามองว่าภาพรวมในงวดหน้ามันขึ้นแน่นอนถูกไหม เราถึงกันเงินเอาไว้หรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้กันนะครับอันนี้ศูนย์ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ลบ ไอ้ 5.6 เนี่ยมันเป็นตัวเลขประมาณการงวดที่แล้ว กลับไปดูรูปนั้นดีกว่า รูปที่เป็น curve อะ ไม่ใช่ เนี่ยคือต้องเข้าใจนิดนึง FT เนี่ย ปัจจุบันมันคือตรงนี้ใช่ไหมเดือนประมาณเดือนกรกฎา เราประมาณการเดือนกันยาถึงธันวา อันนี้มันอยู่ที่ประมาณการเท่าไหร่ แล้วก็นอกจากประมาณการกันยาถึงธันวาปุ๊บเนี่ยมันยังมีผลความผิดพลาด นะของเดือนพฤษภาถึงสิงหา อย่างตัวเลขตรงนี้อันนี้เราเห็นชัดเลยว่าตอนประมาณการพฤษภาถึงสิงหา เราประมาณหน่วยไปตามเส้นปะ แต่ปัจจุบันหน่วยมันเป็นเส้นเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าอันนี้ต้องมีภาระไปงวดหน้าแน่นอน เราก็เลยดูพยายามทำให้ตัวเลขมัน balance
ทำไมการประมาณการที่ ทำให้ต้นทุนเพิ่ม
ไม่ใช่ฮะคือต้องบอกว่า เราตึง FT ไง เรา
เราจ่ายตังค์ไปก่อน
ใช่เราจ่ายตังค์ไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตังค์ที่ขาด
อ๋อแต่ว่าตังค์ที่ประชาชนจ่ายเข้ามาจากการใช้ไฟมันไม่เข้าตังค์ที่เราจ่ายไปก็เลยต้องมา
ก็ต้องมาใส่ ใช่ใช่ ใช่ก็ต้องไปเอางวดถัดไปใช่
เอา นี่คือเหตุผลของ5 บาท
ใช่ใช่ถูกครับ ถูกครับอันไหนเข้าใจถูกเลย
เอา5 บาทต่อ
เพราะเราตึงไว้แล้วไง
5 บาท
เราตึงไว้แล้วถูกไหมเพราะเราตึงไว้แล้วเนี่ยแต่ว่าเงินที่เราเก็บเนี่ยมันไม่ได้เท่าที่เราตึงไว้แล้วก็เลยต้องเอาเงินมาเพิ่มเพราะฉะนั้นเอาเงินมาเพิ่มปุ๊บมันก็ต้องเอางวดหน้ามาใส่ เพราะฉะนั้นถ้าเราประมาณการงวดเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันผิดพลาดไปเยอะเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่องวดหน้าต้องถามพี่เสื้อดำนะเข้าใจถูกเลย อันนั้นถูกต้องเลยครับถูกต้องนะ concept นั่นเลยครับ